ตอนนั้นยังทำงานอยู่ฝ่ายศิลป์เพราะว่าเวลาว่างมันเยอะข่าวหน้าหนึ่งปุ๊บเสร็จพอเดินแท่นเรียบร้อยก็เวลาว่างเยอะอยู่ว่างๆก็นั่งเขียนกระดาษก็มีเยอะแยะเราก็มาหัดเขียน
อืม
มาซ้อมมืออะไรเงี้ย
รายการ Artshows by Kurplus วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ และในวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมทุกคนไปร่วมพูดคุยและทำความรู้จักกับศิลปิน นักวาดภาพการ์ตูนผีเล่มละบาท เร็ว ค่ะและตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านของอาจารย์โต๊ดโกสุมพิสัย หรือว่าคุณสูงศักดิ์สุพรหมพันธ์กันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวหนูขอเรียกว่าอาจารย์โต๊ดนะคะ
ครับ
หนูอยากทราบก่อนค่ะว่าที่มาความชอบของอาจารย์ก่อนที่จะมาชอบทางด้านการเขียนการ์ตูนเนี่ยเป็นมายังไง
คือมีความชอบมาตั้งแต่เด็กครับเพราะว่าเห็นภาพหัดเขียนภาพตามภาพประกอบหนังสือในหนังสือเรียนแล้วก็มาเห็นหนังสือการ์ตูนตามที่เขาขายตามร้านอะไรทั่วไปก็ซื้อมาอ่านอยากจะเขียนมั่งก็เลยฝึกเขียนมาตั้งแต่ชั้นป ห้า
ค่ะ
ประมาณ สองพันห้าร้อยสิบสาม ผมไปดูหนังเรื่องไหนมาปุ๊บก็ต้องมาเขียนตามที่แรกหัดเขียนตามตามหนังที่ไปดูมาก่อนอย่างเพลงดาบอาถรรพ์เงี้ยมันก็เป็นหนังจีนกำลังภายในยุคเก่า
สองห้าหนึ่งสามนี่หนูรู้สึกเหมือนพ่อหนูเพิ่งเกิด
ก็สมัยนั้นถ้าดังๆก็อัศวินดาบกายสิทธิ์วิชัยบัญชาเพชรราชวราชคือสมัยผมยังเด็กหนังกำลังภายในนี่ฮิตมากแล้วตัวเองก็ทำงานอยู่ใกล้โรงหนังพี่ชายเป็นนักพากย์ผมก็มาเขียนป้ายโรงหนังดูหนังแทบทุกเรื่องที่เข้ามาฉายในอำเภอโกสุมพิสัยนี่ครับก็เลยชอบเป็นเรื่องเป็นราวแต่งเรื่องได้ก็ดูหนังก็ฝึก ก็ฝึกมาตั้งแต่นั้น
หลังจากนั้นมีไปทำงานเกี่ยวกับทางด้านหนังสือการ์ตูนไหมคะ หรือว่าไปเริ่มเขียนที่ไหน
ยังครับ ก็คิดว่าคงไม่มีโอกาสแล้วเพราะว่าแหล่งที่จะพิมพ์เนี่ยมันต้องอยู่กรุงเทพญาติพี่น้องในกรุงเทพก็ไม่มีพอจบม สาม ไปเขียนป้ายโรงหนังที่อุดรมั่งไป กลับตอนเย็นก็มาตีกลองหมอลำเก็บเงินสะสมก็เข้ากรุงเทพ มาหางานทำไปก่อนว่าได้อะไรก็เอาแต่ทีนี้จับพลัดจับผลูก็เลยไปทำงานครับโรงพิมพ์หนังหนังสือพิมพ์เดนิวทำงานครั้งแรกในชีวิตเป็นฝ่ายศิลป์เดลินิวก่อน
โอ้
ครับมาเขียนตัวหนังสืออย่างเงี้ยตัวหนังสือเล็กๆเงี้ยเขียนใต้ภาพเขียนชื่อนักมวยเขียนชื่อบรรยายภาพข่าวหน้าหนึ่งหน้ากีฬาช่วยคุณปรีชา ส่วนหัวหน้าก็คือหม่อมเฉลิมกิจคเนจร บกก็พี่เสถียรเกศสัมพันธ์แล้วผมก็มาเป็นลูกน้องพี่สุเทพเหมือนประสิทธิเวชอยู่เดนิวมาสี่ห้าปีแต่อยู่ปีแรกผมก็เริ่มส่งการ์ตูนแล้วครับ พอรู้ช่องทางผมก็เริ่มส่งการ์ตูนตอนนั้นการ์ตูนเล่มละบาทยังไม่เกิดยังยังไม่บูม
แล้วหนังสือการ์ตูนตอนที่ อาจารย์เริ่มไปส่งหนังสือการ์ตูนนี่คือยังทำเดลินิวส์ควบคู่มาด้วยเหรอ
ครับตอนนั้นยังทำงานอยู่ฝ่ายศิลป์เพราะว่าเวลาว่างมันเยอะข่าวหน้าหนึ่งปุ๊บเสร็จพอเดินแท่นเรียบร้อยก็เวลาว่างเยอะอยู่ว่างๆก็นั่งเขียนกระดาษก็มีเยอะแยะเราก็มาหัดเขียน
อืม
มาซ้อมมืออะไรเงี้ย
ค่ะทีนี้หนูอยากรู้ชีวิตวัยเด็กของอาจารย์ในโกสุมพิสัยอะค่ะเพราะว่าเห็นว่าเป็นนามสกุลใน เอ เค เอ ของอาจารย์ด้วย
ครับเหมือนมีการปูทางไว้มาตั้งแต่ แรกๆเพราะว่าพี่ชายเนี่ยเป็น นักพากย์เขียนป้ายโรงหนังด้วยผมก็มาเขียนเขียนป้ายโรงหนังทำงานกับโรงหนังก็ต้องดูหนังฟรี
อืม
เขียนป้ายโรงหนังก็สมัยนั้น ได้ป้ายละห้าบาท
โอ้
ครับป้ายห้าบาทนี่ส่วนกระดาษนี่ผมจะไปดึงเอากระดาษที่เขาโฆษณายาสีฟันยาสระผมแล้วที่เขาติดตามแผงกลางคืนนี่พอเขาติดได้สักเดือนหนึ่งผมก็ดึงออกมาข้างหลังมันจะเป็นแผ่นใหญ่ๆมาหัดเขียนรูป เพราะว่าตัวเอง ยังไม่มีตังค์ซื้อกระดาษแผ่นใหญ่ๆต้องเอาจาก แผ่นป้ายโฆษณาที่เขาติดตามในตลาดนะเดี๋ยวแถวโรงหนังนะเอามาเขียนหัดเขียนรูปครับ
สมัยนั้นห้าบาทนี่ถือว่าเยอะไหมคะ
ถ้าเปรียบเทียบสมัยนั้นก๋วยเตี๋ยวยังชามละสองบาทสามบาท
โอ้
ประมาณนั้นผมโตมากับตลาด พ่อแม่ขายขายอาหารตามสั่งขายก๋วยเตี๋ยวขายกาแฟ
อืม
ครับแบบนั้นแล้วก็ ชีวิตก็ผูกพันอยู่กับโรงหนังอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
ก็เลยเป็นที่มาได้มาเขียนการ์ตูนเลย
ครับก็เลยใจชอบที่เป็นเรื่องเป็นราวก็นักสะสมแล้วผมก็ชอบไปเที่ยวตามที่นั่นที่นี่มักจะฟังคนแก่พูดเรื่องนั้นเรื่องนี้ตำนานที่นั่นที่นี่ผมก็สะสมไว้เออถ้าเขียนเป็นเรื่องได้ก็ดีผมคิดมาตั้งแต่นั้นแหละครับแต่ว่ามันไม่มีโอกาสเพราะว่างานลงพิมพ์มันต้องมาที่กรุงเทพผมหมดโอกาสอยู่ผมก็เลยไปสอบเทียบวาดเขียนโทตอนช่วงมศสองครั้งหนึ่งแล้วก็มศสามครั้งหนึ่งสอบเทียบวาดเขียนโทเพื่อจะไปเป็นครูสอนครูช่วยสอนวิชาวาดเขียนตามโรงเรียนเอกชน เพราะว่าเขาถือว่า เราเนี่ยมีพรสวรรค์ทางเขียนภาพถ้าไปสอบติดเนี่ยก็เขาก็ทำให้ไปเป็นครูสอนวาดเขียนได้ให้จบมสามคิดคิดว่าจะไปทางนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่ผมใฝ่ฝันจุดใฝ่ฝันผมคืออยากจะเขียนการ์ตูน
อืม
มาตั้งแต่แรกผมก็ต้องดิ้นรนเอาครับไม่ยอมไปเป็นครูไปเข้ากรุงเทพดีกว่าเพื่อมาหางานทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อจะตามหาโรงพิมพ์ที่เขาพิมพ์การ์ตูนเนี่ย
ค่ะ
แต่มันเป็นเรื่องบังเอิญมากเขาบอกว่าพี่ปีชาเขาป่วยหนักคนที่มานั่งกินเหล้าด้วยกันเนี่ยเขากินเหล้าผมก็นั่งเฝ้าลูกพี่ผมเนี่ยเขาบอกมึงอยากทำงานไหมเออญาติกูมันอยู่ฝ่ายศิลป์ผมก็คิดว่าแกพูดเล่นโอ้ยมัน มันไม่ธรรมดาแล้วมั้งผมผมก็ว่าอย่างนี้ เขาก็ให้ที่อยู่ตอนนั้นผมอยู่สนามบินน้ำรามอินทราโรงพิมพ์อยู่ศรีพระยาผมเดินเดินทางทั้งวันครับเข้ากรุงเทพเพื่อจะมานี่
อ๋อ
พอมาถึงเดนิวปุ๊บมันก็มืดแล้วกลับไม่ได้แล้ว เขาก็ลองห้าเขียนตัวหนังสือดูผมก็เขียนว่าอ้าวไอ้นี่ใช้ได้ ผมเลยขอนอนอยู่ที่นั่นเลยก็อยู่นั่นเลยพอนอนนั่น ไม่ใช่นอนแค่คืนเดียวสามเดือนผมไม่ไปไหนเลยกลางวันกลางคืนผมไม่รู้ผมอยู่ในห้องอยู่ตลอด แล้วก็ช่วยพี่ปีชาเขาเขียนเพราะว่าแกไม่ค่อยสบายอยู่ได้สักสามสี่เดือนเขาก็เลยบรรจุให้ผมทำงานครับที่แรกไม่ต้องตอกบัตรพอทำงานต้องมีตอกบัตรผมก็ไม่ต้องตอกเพราะผมอยู่กับโรงพิมพ์เลยผมไม่ไปไหนก็อยู่นั่นน่ะ คือเป็นเด็กโรงพิมพ์ไปเลยวิ่งซื้อ ข้าวซื้ออะไรให้พวกรุ่นใหญ่พวกพี่ระวีโหลทอง ใหญ่ท่าไม้ พวกรุ่นเนี้ยเคยเป็น หัวหน้าข่าวมาก่อนแล้วผมฝ่ายศิลป์ก็ต้องจอยงานกันอย่างเงี้ยครับ
อืม
แบบนี้ครับ
แล้วเรื่องผีในการ์ตูนนี่ส่วนมากมีแรงบันดาลใจมาจากอะไรอะ
คือแรงบันดาลใจมาจากความกลัว สมัยเด็กๆผมเป็นคนกลัวผีมาก ถ้า ถ้าเขียนเป็นผีเขียนมาเองอะไรเองเนี่ยผมเคยเขียนผีเล่นๆเขียนให้เขียนน่ากลัวสุดเท่าที่จะน่ากลัวได้ผมก็เคยหัดเขียนหัด ผมยังใฝ่ฝันว่าเออถ้าได้เป็นถ้าได้เขียนการ์ตูนนี่จะเขียนแนวผีอยู่ อ่าผมเป็นคนที่กลัวถ้าถ้าหากว่าคนแก่คนเฒ่าเล่าเรื่องผีที่ไหนที่ไหนก็มีตำนานเป็นเรื่องผีเรื่องอะไรมีหมดตรงเนินนั้นอย่าไปตรงป่าตรงนั้นมันเป็นป่ามันจะมีเรื่องเล่าอยู่ตลอดทุกทุกทุกที่ที่ไปครับมันจะมีทุกที่ไป
อ๋อ ก็คือมีผีทุกที่
อ่า ครับมันมีมันมีตำนานแทบทุกที่เฮ้ยตรงนี้มันเป็นป่าช้าเก่าอย่างนั้นคนแก่คนเฒ่าเขาจะเล่าให้ฟังแล้วก็สะสมความรู้ไว้เพื่อสักวันหนึ่งได้เขียนการ์ตูนก็จะเอามาเขียนแต่งไปเรื่อยๆจินตนาการไปเรื่อยเปื่อยแบบไม่ไม่มีที่สิ้นสุด
อย่างนี้ก็เป็นผู้กำกับได้เลยนะคะเพราะว่าหนูว่าการ์ตูนนี่มันเหมือนกับการวาด storyboard เลย
โอ้มันไปไกลเกินฝันแบบว่า ได้เขียนการ์ตูนถือว่าผมถึงมา ถึงจุดสุดยอดของเป็นไปตามความฝันที่ผมอยากจะเป็นอย่างนั้นดีกว่า
อืม
ถ้าไปถึงขนาดนั้นก็ต้องไปเรียนพวกนี้ก็ต้องเรียนเพราะช่างเรียนอะไรพวกนี้ผมก้าวไปถึงขนาดนั้นเพราะว่าฐานะยากจนผมจบแค่ม สาม ไปสอบก็ไปสอบนะสอบช่างศิลป์ได้ด้วยแล้วนี่ทางโรงพิมพ์บอกว่ามึงจะทำงานหรือว่าจะเรียนถ้าหากเรียนเขาจะตัดออกเขาจะเอาคนใหม่มาทำผมก็บอกงั้นผมตัดสินใจทำงานดีกว่าคือผมก็เลยกลายเป็นนักเขียนฝ่ายศิลป์ที่อายุน้อยที่สุดในโรงพิมพ์ใหญ่ในสมัยนั้นผู้ใหญ่เขาจะเรียกผมไอ้หนูหมวดทั้งกองบก
โอ้ แล้วการเขียนการ์ตูนที่ทำให้คนอื่นเขากลัวนี่คือถ้าเราเอามาเขียนเราก็ต้องทำให้ตัวเองกลัวเองอันนี้มันยากไหมกับการเขียนเนี่ย
มันมันมันจินตนาการของผมเนี่ยมันออกแนวเห็นไส้เห็นพุงเห็นเล็บเห็นแบบสรีระคนที่ผิดเพี้ยนไปแบบดูน่าเกลียดน่ากลัวผมออกสไตล์นั้นไอ้เห็นดำๆมืดๆเป็นเงาเป็นอะไรผมก็ไม่ชอบเขียนเพราะมันมันไม่มันมันไม่เห็นมีตัวตน
มันไม่ชัดด้วย
มันไม่ชัดเจนผมอยากให้เห็นไส้เห็นพุงเห็นผีไอ้หงนี่เละตุ้มเป๊ะไส้ห้อยเลือดเยิ้มอะไรอย่างเงี้ยให้เห็นอย่างนั้นไม่ใช่เห็นเป็นเงาเงายืนแต่งตัวเรียบร้อยอย่างนั้นไม่มีผมส่วนมากผมจะออกออกสไตล์นั้นไปเลยครับแบบนั้น
แล้วในความคิดส่วนตัวของอาจารย์นี่อาจารย์คิดว่าผีไหนน่ากลัวที่สุดอะ
ก็ถ้าไม่นับว่าผีเปรตนี่ก็เป็นต้องผีไตโหงหรอกครับเพราะว่าผีเปรตนี่มันจะตัวใหญ่
ค่ะ
ถึงจะไม่ค่อยอันตรายกับมนุษย์ไม่มีอิทธิฤทธิ์มากมายที่จะฆ่าคนได้แค่ขอส่วนบุญแค่อะไรประมาณนั้นแต่ว่าผีไตโหงเนี่ยเนรมิตกายได้หลายรูปแบบเป็นหมาดำใหญ่ๆกลางถนนบ้างเป็นผีเป็นลมเป็นอะไรแบบมาแปลกๆแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ได้เวลามาเขียนเรื่องเราต้องโยงเรื่องแสดงอิทธิฤทธิ์ของผีไตโหงนี่ได้หลายรูปแบบ
หนูเห็นว่าผีกระสือก็ ดังเหมือนกันนะเห็นแบบงานของอาจารย์ผีกระสือก็เยอะเหมือนกัน
มันมันผีกระสือตามจินตนาการของมนุษย์นี่มันมีไส้ห้อยเห็นที่จริงผีผีกระสือมันจะเห็นแค่เป็นดวงไฟ
ครับ
สีส้มๆวืบวืบไปแล้วมันก็มีไก่ตายมีอะไรเขาก็อ้างว่าเป็นผีกระสือผีกระสือแต่ผีกระสือที่คนเขียนมีไส้ห้อยนี่มายุคของสร้างเป็นหนังของทวีวิษณุกรที่เขาจินตนาการออกมางั้นคนก็เลยตามแบบมาไส้ห้อยมาอย่างนั้นมาตั้งแต่นั้นมาครับ ครับความจริงผีกระสือไม่ใช่อย่างนั้นไม่มีไส้ห้อยมันจะเป็นดวงไฟวูบวูบไปครับเท่าที่เห็น ตอนนั้นผมอายุสักเจ็ดแปดขวบ
ค่ะ
ไปอยู่บ้านนอกอยู่ไกลมาก คนแก่บอกนั่นน่ะผีกระสือพอเช้ามาบ้านนั้นก็มีก็มีลูกหมูตายจริงๆ
โอ้
อ่าอย่างนี้ครับนานแล้วอันนี้ไอ้นี่ไอ้นี่เคยเห็นกับตานะกับกับคนแห่ไปดูทั้งหมู่บ้านนะครับสมัยนั้นนะก็หลังจากนั้นผมก็ไม่เคยได้ยินข่าวผีกระสือนอกจากมาทางที่เป็นข่าวหน่อยก็ทางลพบุรีออกมาทางภาคกลางนี่ก็เยอะกับทางภาคอีสานนี่จะเป็นดวงไฟแต่ทางภาคกลางจะเห็นเป็นไส้เป็นหัวอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ทางใต้แต่ทางอีสานนี่จะเป็นดวงไฟวืบวืบบางบางคนเขาก็เรียกผีโป่ง บางคนเขาก็เรียกผีกระสือถ้าผีโป่งมันจะไม่ถึงกับฆ่าคนมันจะเป็นดวงไฟ ลอยไปลอยมาเฉยแต่ผีกระสือนี่ถ้าวูบไปผ่านบ้านไหนเนี่ยถ้าไม่ไก่ก็หมูถ้าไม่หมูก็มันต้องกินอะไรสักอย่างหนึ่งไม่งั้นมันจะพวกผ้าถุง ประจำเดือนห้อยตามพวกผีกระสือมันจะไป เลียกินของสกปรกกินของเน่าของเหม็นเนี่ยสมัยบ้านนอกเขาบอกว่าถ้าเอาผ้าถุง เปื้อนเลือดที่ผีกระสือมันเลียเนี่ยเอาไปต้มน้ำร้อนเนี่ย ผีกระสือนอนอยู่ที่บ้านในปากนี้จะเปื่อยดิ้นชักดิ้นก็จะรู้เลยว่ายายคนเนี้ยเป็นผีกระสือ
โอ้
ตำนานมันจะคล้ายๆกันหมดประมาณนี้ครับแต่ว่าตัวตน
นานมากเลยเนาะ
ของผีกระสือที่เห็นเป็นไส้ห้อยนี่มันมีแต่ในนิยายกับในหนังกับหนังสือการ์ตูนแต่ของจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นแน่นอนครับ
หนูเห็นว่ามีบางคนในอินเทอร์เน็ตนะคะที่บอกว่าผีกระสือจริงๆแล้วไฟมันไม่ได้เป็นสีแดง
ไม่ใช่ครับ
ทั้งที่เห็นเป็นสีเขียวด้วย
มันแล้วแต่ความแก่มันจะออกเป็นโทนสีม่วงๆอ่อนๆวูบๆแกมส้มๆมันจะวูบวูบวูบลอยไปแตกต่างกับแสงแสงไฟฉายแสงอะไรทั่วไปอยู่ครับมันจะสว่างน้อยมันลักษณะเป็นวงกลมแต่ถ้าดูไกลๆมันจะเหมือนเป็นเข้าหน้าอยู่แต่ทางภาคกลาง
อืม
พอมาเป็นนิยายเขียนให้เห็นเป็นหน้าคนเป็นไส้ห้อยอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อความให้มันเสริมความน่ากลัวเข้าไปสร้างบารมีผีกระสือให้มันดูน่ากลัวเข้าไปอีกอะไรอย่างนั้นครับ
อันนี้หนูขอวกกลับเข้ามาเรื่องการ์ตูนการ์ตูนเรื่องแรกของอาจารย์ที่วาดขายเนี่ยคือเรื่องอะไรคะจำชื่อเรื่องได้ไหม
คือถ้าตอนนี้ผมเก็บผมให้ผลงานชิ้นนี้ไว้กับป้าเอ็กไตโต้ช็อป ครับที่ร่มเกล้า นั่นผมเขียนตั้งแต่อยู่บ้านนอกผมก็เลยเขียนเอาปากกาหัวแตกที่ชาราชวัฒน์เขาเขียนการ์ตูนอ่ะผมก็เอาไปหาซื้อมามาเรียนแบบเขาก็มาหัดเขียนแล้วก็ลงสีอย่างดี เข้ากรุงเทพก็อุตส่าห์เอามาแหละครับก็ไม่คิดว่าจะได้ทำงานหรอกก็คิดว่าถ้ามีโอกาสผมจะไปเสนอลงพิมพ์
อืม
เป็นปีครับเก็บไว้ยังพอ ยังหาโรงพิมพ์ที่มันยังนั่นไม่ได้ แรกๆผมมาเขียนให้อำนวยสารก่อน
ค่ะ
อำนวยสารเขามาให้เขามาเดลินิวบ่อยเขามาลงพิมพ์ใหญ่บ่อยเพื่อเขาจะโฆษณาเขาทำสื่อดาราเขาเลยบอกว่าเราใช่ไหมที่อยากเขียนการ์ตูนไม่รู้ได้ไงเพราะว่าอาจารย์สมานชุบสุวรรณเนี่ยเป็นคน เคยเป็นครูสอนวาดเขียนผมต้องสมัยอยู่เป็นนักเรียนมาก่อนแล้วแกมาทำงานอยู่อำนวยสารมาเป็นฝ่ายศิลป์หนังสือดารา มาเจอผมที่เดนิวก็บอกผมอยากเขียนการ์ตูนครับ อาจารย์ ถ้าเขียนตัวหนังสือเล็กมันไม่ก้าวไปไหนเพราะอีกหน่อยเขาก็ใช้ตัวพิมพ์แทน ผมจะต้อง อยากเขียนการ์ตูนงั้น ไปไปเขียนให้อำนวยสารผมก็เลยเขียนอย่างนี้นะครับแบบ ทั้งปกด้วยเขียนพวกเกี่ยวกับแบบหนังตลกการ์ตูนเส้นง่ายๆอันนี้เขาขายเล่มละสองบาทห้าสิบ
อืม โอ้
สิบสลึงเรื่องประมาณนี้ครับ บางบางบางงานก็พิมพ์สองสีบางทีก็พิมพ์อย่างนี้ด้วยครับแรกๆตอนยุคนั้นเล่มละบาทที่ ที่ฮือฮากัน ยังไม่มี ผมเขียนอย่างนี้ไปก่อน
นี่หนังสือการ์ตูนเล่มแรกของ อาจารย์นี่ก็คือต้องมีค่ามากเลยนะแบบใครที่แบบสะสมอะไรอย่างนี้สามารถ
โอ้ยผมหวงครับผมหิ้วมากะว่าจะมาหางานทำครับ เพื่อเก็บไว้ ตอนอยู่โรงพิมพ์ใหญ่ผมยังไม่ออกมาเปิดเผยผมยังเก็บไว้แบบว่าผมอยากให้เขาพิมพ์สีเขาไม่พิมพ์สี
ค่ะ
เขามีแต่พิมพ์ขาวดำ ที่มันนานเข้าแบบโอ้ยมันไม่ไหวแล้วจะมาเขียนตัวเล็กอยู่งี้มันก็เขียนภาพประกอบในหนังสือพิมพ์ภาพประกอบบ้างเขียนหัวคอลัมน์ทำ artwork
ค่ะ
ตัดแปะหัวข่าวอะไรมันไม่เข้าทางผมผม ผมก็เลยเอางานเนี้ยไปเสนอผมไปเดินประตูน้ำข้างโรงหนังพาราเมาเอ๊ะ ทรงพิมพ์สิริสารผมเลยวุบเข้าไป เอางานไปเสนอนั่น อ่านี่ผมมีงานสีผมบอกสีก็ไม่เอาแต่จะรับซื้อไว้ สามร้อยฮะผมตกใจเลยสามร้อย ถือว่ามากที่สุดแล้วสามร้อยสมัยนั้น พอจ่ายตังค์ปั๊บคุณถิ่นเนี่ยฝ่ายศิลป์คนนี้ก็เสียชีวิตไปแล้วเขาเอาสำลีชุบน้ำเช็ดสีออก
อ้าว
ต่อหน้าต่อตาผมเนี่ย ถึงจะพิมพ์ได้เขาบอกงี้เขามีวิธีการของเขาเขาเรียนพระช่างนะแล้วมาถ่ายขาวดำ แต่ผมยังหาไม่ได้สักเล่มเล่มแรกในชีวิตผมหาไม่มี
อันนี้ก็คือต้นฉบับก็คืออยู่ที่ป่าเอกใช่ไหมคะ
ครับแต่ถึงเป็นเล่มแล้วไม่เคยเห็น
อ่า
ผมก็เลยไม่ได้เก็บไว้แม้แต่เล่มเดียวครับเล่มแรกแรกเนี่ยฮะ
อยากให้อาจารย์พาชมบ้านอาจารย์นิดนึงเห็นของเต็มไปหมดเลยข้างหลัง
ใช่ครับเชิญครับ
ไปเลย
มันเป็นกล่องเป็น อะไรทั้งหลายเนี่ยมาทำเป็นยอดส่วนบ้านในญี่ปุ่นมีภูเขามีอะไรอย่างเงี้ยใส่เขียนไปไอ้นี่ก็ดินน้ำมันญี่ปุ่น มันเป็นรางใส่สีที่ผมทิ้งไปแล้ว เส้นผมก็ทำจาก เปลือกข้าวโพด <laughs> ผีกองกอยจริงๆตัวตัวเท่าขนาดนี้นะครับผีกองกอยป่าตาจะเป็นดำๆอย่างเงี้ยมือยาวๆปากมันจะแหลมๆ
มันเปียกหน่อย
คนแก่เคยเล่าให้ฟังว่าตัวเท่ากำปั้น เพราะผีกองกอยป่าจริงๆถ้าตัวเท่ากำปั้นจะดูดมันจะดูดกินเลือดคน ที่ไปนอนป่านอนอะไรที่บางปูที่ซ่อนทรัพย์ครับ สามารถซ่อนทรัพย์ได้เก็บเงินมันก็ทำจากโครงจากขวดเอามาทำเป็นโมเดลอยู่ว่างๆครับไม่ ว่าง ส่วนกระเป๋านี่ก็ก็ผลงานจากงานที่ผมเขียนปกการ์ตูนมาเป็นพันๆปกเนี่ยก็ถ้าไม่มาเขียนอย่างนี้มันก็สูญสลายหายไปผมต้องมาเขียนอย่างนี้เพื่อไปก็ไปทำลายกระเป๋า เงี้ยครับนี่ก็ผีเปรตเนี่ยเปรตก็เปรตจริงๆเปรตก็เปรตเขียนรูปเปรต
อืม เวท
อันนี้ก็
ตอนนี้
ผีนางตานีมานี่กับผีกระสือสาวครับผีกระสือสาวอย่างนี้กับผีกระหัง
กระหัง โอ้อันนี้
อันนี้ยายสายหรอกยายสายอันนั้นเป็นตัวแรก ไอ้สวยยายสายนี่มามาทีหลังตัวนี้เป็นตัวเป็นตัวนำที่ทำให้เกิดผีกระสือรุ่นลูกรุ่นหลานต่อมาก็มาเป็นอีนางสวย อย่างตัวนี้ก็อยู่ในเรื่องหุ่นพลังเวทแต่ที่จริงแล้วมันคือ กระติกน้ำแข็งครับ มันเป็นกระติกกระติกน้ำแข็ง
อืม
ครับไอ้นี่ก็ตั้งขวดเหล้าได้ตั้งขวดเบียร์วางมือถือ
สุดยอด
วางของได้สารพัด
อเนกประสงค์มาก
เหมือนครับเหมือนเคาน์เตอร์บาร์ครับ ส่วนพระพิฆเนศนี่ก็ ไอ้รองข้างหลังนี่เป็นบมโบราณครับหายากมากบมสายข้าวเหนียว อายุนี่ไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบปีแปดสิบปีได้ผมก็เลยปั้นพระพิฆเนศ นางเงือกนั้นก็อยู่ในเรื่องครับมันกินคนก็ไปสองคนท้องมันเลยใหญ่เลยเป็นตัวละครที่อยู่ในเรื่องจอมคาถาธุดงค์ ดุร้ายกินคนอย่างเดียว ไม่มีบทเจรจานี่ผีกระสือหยาดทิพย์
อันนี้มีหน้าดาราด้วย
อ่า นี่ก็ไปออกทีวีที่ไหนก็เขียนรูปให้เขาเป็นท่านต้นฉบับให้เขาไป
อุ้ยมี ไปด้วย
ช่องเจ็ด สิ่งที่ห้ามปั้นคือหัวหนุมานเพราะว่าของพวกนี้มันต้องครอบครูบาอาจารย์
ค่ะ
ผมถึงไม่กล้าปั้นแต่พญานาคนี่ผมผมปั้นอยู่ปั้นก็ไม่แบบพญานาคในจินตนาการของตัวเอง กายทองนี่ใครเห็นก็บอกไอ้ตัวกายทองไม่อร่อยแต่ลูกน้องแกมันน่ากลัวฟันมันเนี่ยเขากลัวที่ฟันมันเนี่ย ก็มีใครก็เอา
อืม
บอกมันน่ากลัว
น่าน่ากลัวจริง
อ่าถ้าไปไว้โดดๆบนหิ้งโดดๆมีจุดธูปจุดอะไรองค์ประกอบ
โอ้ขลังเลย
มันจะขลังขึ้นมาทันทีเลยลูกน้องแกยังเป็นผีกระสือเลย
น่ากลัวคือ
ผีกระสือนั่นถ้าถ้าเขย่าเนี่ยตาดำๆเนี่ยจะหมุนได้นะมันมันเป็นเหมือน รูปงาอยู่ข้างใน
อ่า
อ่า ฝาส้วมฝาส้วมเขาทิ้งนี่ผมไปเอ๊ะมันก็เป็นทำเป็นงานศิลปะได้ ผมก็เลยมาเขียนพญายม ชากเส้นผมมนุษย์ที่ทำบาปทำกรรมนะครับเริ่มมีอีแรงอยู่ข้างบน อ่าแล้วก็ทำภาพนูนเข้าไป เพื่อไม่ให้มันเป็นรูปทรงของฝาส้วมเกินไป มีพรีเซนเตอร์กระเป๋า เวลาป๋าเขาเอากระเป๋าไปโชว์ที่ห้างที่อะไรเอาตัวนี้ไปห้อยกระเป๋า
อ่า
ทั้งหิ้วทั้งสะพายทั้งอะไร พอไม่เอาไปแล้วผมก็เลยให้แกพกดาบซะเลย
อืม
ไอ้นี่เป็นไม้เป็นไม้ตะเคียนนะครับผมไปงานบวชผมผมไปขอกับรปภว่าตอไม้นี่ผมขอได้ไหมผมตอไม้เขา
โอ้
ผมบอกว่าโอ้ยอย่าโอ้ยอย่าเอาไปเลยนี่มันตอตะเคียนนะมันอาจจะมีอะไรไม่ดี โอ้ยไม่เป็นไรครับผมไม่กลัวผมเลยฝืนพูดไปงั้นพอเสร็จผมเลยมาปั้นใส่เข้าไป
โอ้
พอทำเสร็จพอไว้ในห้องนอนได้สักอาทิตย์หนึ่งไม่ได้ครับ
อ้าว
ไม่ได้ครับมีอะไรอยู่บางอย่างเขาไม่อยากอยู่ในห้อง เพราะในห้องมีพระ ผมเลยเอามาไว้ข้างนอก แล้วปั้นลิงคุมไว้ข้างบน อันนี้
อืม
อันนี้เป็นตอไม้ตะเคียน เนี่ยเป็นรากไม้เห็นไหมครับแหงนขึ้น
โต๊ะทำงานแบบ full option
ครับ
ก็คือจะมี
คือบางทีไฟหลอดนี้เอาไม่อยู่ต้องเปิดไอ้นี่เสริมเข้าไปถึงจะเขียนได้
อ่า
แบบนั้นนะครับมันก็แปลกอยู่อย่างนึงพวกนักเขียนการ์ตูนเนี่ยถ้านั่งโต๊ะปุ๊บจิตวิญญาณมันจะสวมจิตวิญญาณคิดเรื่องได้เลย
อืม
บางทีมันก็จิตวิญญาณอยู่ที่โต๊ะ
อืม
ผมถึงบอกว่าให้ผมไปนั่งเขียนล่างมันไม่ออก มันหยิบจับอะไรเนี่ยมันไม่คล่องมือ
ไอ้นี่คืออะไรอะคะ ข้างๆสงสารเลยอะ
โอ้ยนี่เป็น มันคล้ายๆก่อนนี่มันแบบผมทำเป็นสามยอดไอ้นี่อีกแบบสไตล์หนึ่งไอ้นี่ก็อีกแบบอีกแบบสไตล์หนึ่งเอาเศษไอ้กาวลาเทคที่เราแปะนั่นไปนี่มันติดมือ มาแปะให้มันเป็นภูเขาแล้วก็พ่นสี แล้วพวกนี้เหมือนกันเก็บของสำคัญ ไอ้นี่ก็ที่ซ่อนทรัพย์
ไว้ที่เก็บเงินเยอะมาก
นางยี่เออนี่คือนางยี่แบงค์ยี่สิบทั้งหลายจะเอาไปในนี้คือนางยี่ครับ
อ่า
ภาษาอีสานยี่แบงค์ยี่คือยี่สิบบาท แกชื่อนางยี่จ้าคือเก็บเงินแบงค์ยี่สิบไปในนี้ <laughs> งานผมส่วนมากมันเอาของเก่ามาทำแม้แต่ขอบ หวายตรงนี้จะหาซื้อยากหรือมั้งขอบภาพหวายเนี่ยแทบจะไม่หาไม่มีผมก็ปั้นเป็นช้าง เขาเรียกว่าช้างเผือกในพงไพรภาพนี้
โอ้ยหนูดูบ้านอาจารย์แล้วหนูนึกถึงไอ้นี่เลย
อันนี้
ละครเรื่องห้องหุ่น
ยามดอกไอ้นี่แดกคูล่าแดกคูล่าถอดส่วน
รายการ Artshows by Kurplus วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะและในวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมทุกคนไปร่วมพูดคุยและทำความรู้จักกับศิลปินนักวาดภาพการ์ตูนผีเล่มละบาท เร็ว
ความจริงผีกระสือไม่ใช่อย่างนั้นไม่มีไส้ห้อยมันจะเป็นดวงไฟวูบวูบไปครับเท่าที่เห็น ตอนนั้นผมอายุสักเจ็ดแปดขวบ
ค่ะ
ไปอยู่บ้านนอก อยู่ไกลมาก คนแก่บอกนั่นนะผีกระสือ พอพอเช้ามาบ้านนั้นก็มีก็มีลูกหมูตายจริงๆ ครบรอบห้าสิบปีที่เขียนมาก็มีอันนี้เพิ่งมาเขียนลายล่าสุด คือบวบเจอผี ลายล่าสุด
ล่าสุดมาก
ครับ
ครับ
ห้าสิบปีพอดีเป๊ะ